ครับสวัสดีครับ เป็นการแสดงวิสัยทัศน์นะครับการใช้สมรรถนะ ASEAN Competency นะครับเพื่อการพัฒนาคุณภาพ โรงเรียนคุณภาพ SMT นะของผู้บริหารสถานศึกษานะครับ ASEAN Competency นะครับประกอบไปด้วยนะครับหนึ่ง ภาวะผู้นำทางวิชาการ สอง การมีส่วน การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สาม การคิดเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สี่ ผู้นำการจัดการ ห้า ความเป็นเลิศส่วนบุคคลนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอ นำเสนอตัวอย่างการใช้สมรรถนะทางด้าน ภาวะผู้นำทางวิชาการนะครับ เนื่องจากว่าการพัฒนา สถานศึกษาหรือว่าโรงเรียนคุณภาพ SMT คิดว่าสภาวะผู้นำทางการทางวิชาการนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งผู้นำจะต้องมีการดำเนินการเพื่อให้เกิดการ พัฒนาโรงเรียนคุณภาพ SMT ดังนี้นะครับ การจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้นั้นผู้นำจะต้องมีความสามารถในการที่จะมอบหมาย การจัดการเรียนการสอนให้กับครูหรือบุคลากรได้อย่างเหมาะสม มีการกำกับติดตามการนิเทศการจัดการเรียนการสอน การมีส่วนร่วมหรือว่าการนิเทศแบบกัลยาณมิตร สอง ผู้นำ จะต้องเป็นผู้นำในการใช้หลักสูตรและก็การปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร สามารถที่จะแนะนำการใช้หลักสูตร ให้กับครูและบุคลากรได้เข้าใจตรงกัน เป้าหมายทิศทางในการดำเนินงานนั้นต้องชัดเจนนะครับ การประเมินการใช้หลักสูตรเมื่อ ใช้หลักสูตรไปแล้วก็ต้องมีการประเมินว่าหลักสูตรของเรานั้นเหมาะสมเพียงใดนะครับและ หาก หลักสูตรยังไม่มีความ สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นนะครับก็จำเป็นจะต้อง มีการปรับปรุง พัฒนาหลักสูตรให้มันสอดคล้องกับความต้องการของ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่าสอดคล้องกับชุมชนและท้องถิ่น ครับ ในด้านที่สามนะครับ ผู้นำจะต้อง กำกับดูแลพัฒนาและ ประเมินศักยภาพของบุคลากร การพัฒนาศักยภาพของบุคลากรโดยเฉพาะในด้านการจัดการเรียนรู้แก่บุคลากรนั้นเป็นสิ่งจำเป็น นะเราจะต้องมีการพัฒนาศักยภาพของเขาให้ นะมีความสามารถในการจัดการเรียนสอนได้ ดีได้อย่างเหมาะสม จากนั้นก็ต้องมีการประเมิน ศักยภาพของบุคลากรนะ ก็ มีการประเมินเพื่อการพัฒนานะว่าบุคลากรแต่ละคนนั้นสามารถที่จะพัฒนาในด้านใดบ้างนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือการประเมินเพื่อที่จะให้ ผลตอบแทนไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนขั้นเงินเดือนหรือว่าประกาศยกย่องชมเชยต่างๆนะครับ ด้านที่สี่นะครับในการที่สี่นะครับข้อที่สี่การ สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทั้งในและนอกห้องเรียน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้นำจะต้องมีการส่งเสริมการดำเนินงานนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องปฏิบัติการ หรือว่าศูนย์การเรียนรู้ของกลุ่มสาระต่างๆทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนนั้นมีโอกาส ในการเรียนรู้ โดยการปฏิบัติให้มากที่สุดนะครับถ้าหากว่า ผู้นำสามารถที่จะ นำศักยภาพของ ความเป็นผู้นำทางวิชาการนี้มาใช้ ในการพัฒนา สถานศึกษาก็เชื่อมั่นว่า คุณภาพของโรงเรียน SMT ก็จะมีคุณภาพตามที่เราต้องการครับ